สำได้
สุดยอด ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้โห อะไรเซอร์ไพรส์มากๆ พวกเราไม่รู้เรื่องเลย
สวัสดีครับนะครับ แฟนๆเพจลำเพลิน แฟนๆสาวน้อยแพงครับ ขอเสียงพี่น้องคนโสดได้แล้ว เป็นกำลังใจให้ครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเขา มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจไว้รุ่นบ้านแพงส่งเสียงได้แล้ว one two จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักต่อ ยินดีนำน้อง กับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิหัวใจ สลาย เสียงเสียงเสียง ขอบคุณนะครับ100 ล้านกว่าวิวที่ TikTok นะครับ8 ล้านวิวที่ YouTube ครับ จบแบบเท่ๆครับ มื้อนี้ขอบคุณแม่ที่อันทรงเกียรตินะครับของพี่ชายพี่สาวนะครับ เพชรลำเพลินนะครับขอบคุณอาจารย์ดนตรีนะครับผม ขอบคุณแฟนๆพี่น้องบ้านแพงพ่อลุงแม่ป้าอาทางแม่ทุกท่านทุกท่านครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ ข้าวแค่ดอกน้องสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไปดี แม้นเจ็บสำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจจบจบจบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขน ดีใจ ให้เยอะให้สูงจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาย หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เยอะให้สูง จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสอง ยินดีน้ำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เสียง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  น่ารักมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
สาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส ดูหน้างอน้องมารอใคร กัน ร้องหลายบ่ได้ มันจะขาหมู ร้องหน่อยๆเอาขอบคุณขอบคุณ
ครับดีใจครับ
เอ้าผู้ใหญ่บ้านเด้ มามือนี้บ่แนวอื่นแนวไก่เด้
มาอย่างครับ
หามึงไฟหลายบ่
โอ้ยก็นึกว่ามันสิมาหาลูกหาหลานถามข่าวถามข้าวเรื่องการเรื่องงาน
ไปเอาเรื่องอื่นหยัง
ที่แท้ก็สิมาเว้าเรื่องบ้องไฟนี่บ่
คือบังไฟสามบังมันบ่มีหาง
มันคนละงานอันนี้งาน เสียบงานบ่แม่นงานจุดบังไฟ
เอามันก็เลี่ยงกันนั่นล่ะ
มืออื่นพุ่นละเป็นมือจุดอีกมือนึงบ่ล่ะ
นั่นล่ะสิหาใส่มือนะบ่ได้เฮ็ดมือนี้ดอก
เอาจังสี่ซะพอ
เอาได้ละลูก
จังว่ากัน
จังว่ากัน
ผมขอคุยกับน้องชายก่อน นะครับมื้อนี้ขอบคุณ นะครับน้องชายหล่านะครับหนุ่มโจยมนิน
ครับ
นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อนี้มาโดยหัวใจนะครับมายินดี
บ่คิดว่าสิมานี่ครับอันนี้บ่ได้บอกกันมาก่อนแล้วก็บ่ได้แต่งกันบ่ได้เฟกกันไว้
ครับ ครับ สันนุ่มโจว่ามานุ่มโจกันนอนบ่หลับแล้วมือดีเนาะ
ก็ลองเบิ่งเอาครับคิดว่าตลอดเวลาเกือบ8 เดือนที่อ้ายเดินทางออกย่างออกมาจากบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่จริงๆแล้วบ่คุยกันครับอันนี้เว้าตรงๆมื้อนี้ถือว่า
ต ลอดเวลา ที่หักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอายว่าชู้ ย้อนอายบ่ฮู้เลยมาคำเกี่ยว สื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยสองร้องไห้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเร็วๆนี้ครับของหนุ่มโจผัวนอกสมรสหรือผัวน้อยครับ
มือใดก็ร้องได้แค่นี้แหละพี่น้อง
เอาลองซ้ำนี่เพลงมาท่านได้ออกเนาะ
เพราะว่าเพลงบ้านออกได้ซ้ำนี้
ต่อจากจบแบบเท่ๆจะเป็นผัวน้อยครับหรือผัวนอกสมรสฝากเร็วๆนี้นะครับดีใจครับมื่อนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจไอ้ไส้
ขอบคุณหลายๆคิดว่าสิบ่มา
ครับมื่อนี้ถือว่าเป็นความสุขของคุณแม่นะ
ห้อย
มอบความสุขให้คุณแม่
มีเซอร์ไพรส์
ครับ
นะครับขอบคุณหัวใจ นะครับรักๆขอฝากพี่น้องเด้อจังใดอย่าว่ากันเง่าแน่หลากแน่อย่าว่ากันช่วงนี้ถือว่าเป็นการนะครับมอบความสุขกับพี่กับน้องพี่น้องบ่เคยเห็นภาพนี้ก็ได้เห็นนะครับนี่คือลูกชายคุณพ่อสงกรานต์แม่สุภาพนามวงศาซึ่งได้มีหมอลำเกิดขึ้น2คณะ ในประเทศไทยนี่คือหมอลำเพลินนะครับ2วงผู้บริหารนี่คือผู้บริหารสาวน้อยเพชรลำแพงผมผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินซึ่งเป็นลูกไส้
ของพ่อสงกรานต์นามวงศา
แม่สุภาพนาวงศา
สรุปแล้วเขาเอิ้น ซิ่งตังนัง
แต่ว่า ดีใจครับดีใจหลายดีใจขอบคุณพ่อแหลมขอบคุณหนุ่มโจขอบคุณทีมงานขอบคุณเฒ่าแก่นะครับเสีย
ดีใจ เสียหลี เฮียหลี
ป่ามดนะครับพร้อมกับน้องปุ๊กลุกพระเอกจักริดพระเอกสาวน้อยเพชรแพง
ผู้บริหารรถแห่ครับปกติแล้วรถแห่สาวน้อยแพงนะครับมือบุญบังไฟเมื่อวานนี่ว่าสีมานามูเด้
ผู้บริหารรถแห่ ครับ
พอดีมันติดงานไหมครับขออนุญาตพี่น้องหลายๆทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกระทู้หาอยู่ฝากมีการมีงานเอิญนะครับว่าจ้างรถแห่ล่ำเพื่อนเตยเสด็จนะครับโดยระบบเสียงชอช้างมิวสิก
เอา
นะครับฝากกันแล้วกันมีการมีงานเอิญใส่ครับ
ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสมาชิกทุกท่านเด้อสมาชิกทุกคนนะครับขอบคุณ เอาขอเสริมครับท่านผู้นำทั้ง16หมู่บ้านท่านนายอำเภอท่านปลัดหรือป่อใหญ่ครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่สพ
ปล่อยแอดมาบ่มานี่
ทีมงานสุขุสุคนครับหัวหน้าส่วนราชการ
ฝากดับโบ้น้ำเด้อมานี่ยุ่มโจฝากไปถึงเงี้ยวๆถึงตำรวจกับว่ามีการมีงานแจ้งไปโลดให้แจ้งไปเลยมัน
ครับขอบคุณ
นุ่มโจไปเลยว่าแจ้งบัดสมองแล้วแม่
ครับเอาดีแม่นครับมื้อนี้เพิ่นก็ให้พุ่นละแปรสอดแจ้งนะครับเว้ากันแล้วเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นใจดีแล้วนะครับขอบคุณ